คุณพิธาครับเดี๋ยวเดี๋ยวย้าย ได้ครับ ย้ายไปนู้นดีกว่า เดี๋ยวตรงนี้ดีกว่าพี่แจ็คขึ้นบ่อหน้าเลยพี่แจ็ค
เดี๋ยว
รบกวนด้านหน้าถอยหน่อยนะครับถอยหน่อยนะ
รบกวนถอยให้หน่อยนะครับกำลังจะไปนั่งสัมภาษณ์กับผมนะครับ ผ่านชั้นจีของสยามพารากอนด้วยนะครับ แฟนๆยิ่งกว่า ยิ่งกว่าซุปเปอร์สตาร์ยิ่งกว่าดาราเกาหลีนะครับตอนนี้ นี่เป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยเห็นนะครับเกิดขึ้น กับนักการเมืองครับนี่คือนักการเมือง ไม่ใช่ดาราไม่ใช่นักร้องไม่ใช่นักแสดง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น สยามพารากอนครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่มานะครับระวังล้อรถนะครับระวังล้อรถนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับระวังนะครับระวังล้อรถนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่มาครับ ขอบคุณนะครับ ระวังล้อรถนะครับ ข้างหน้าก็ยัง ระวังครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณนะครับระวังนะครับระวัง เดี๋ยว โบกไม้โบกมือก็พอครับเดี๋ยวโดนรถ ระวังรถนะครับ ขอบคุณนะครับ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  ระวังเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเบียดกันนะครับระวังครับ ระวังครับขอบคุณทุกคนนะขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ต้องระวังนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเบียดกันนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอทำงานแป๊บหนึ่งระวังนะครับระวังมันมันหนีบ ครับผมขอบคุณมากเลยครับ
วันนี้เรามากับคุณกิตตินะสวัสดีครับ
ครับบ๊ายบายขอบคุณนะครับ ระวังนะ
หลังจบดีเบตคุณสรยุทธ์นะครับช่องสามก็คุณพิธาจะไปออกรายการต่อนะครับที่ รายการข่าวสามมิตินะฮะ
ระวังนะครับระวัง ระวังระวังระวัง เดี๋ยวเดี๋ยวชนกันนะขอโทษด้วยครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวขอไปสัมภาษณ์ก่อนแป๊บเดียวครับต้องขอโทษด้วยครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตแป๊บเดียวครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ระวังระวังระวัง ระวังมากครับ
ก็บรรยากาศหลังจากจบดีเบตคุณสรยุทธ์นะครับเปลี่ยนใหม่หรือไปต่อก็ได้มีการนะครับแฟนคลับก็มารอส่งคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับคุณพิธาจะไปออกรายการต่อนะฮะ ทางช่องสามกับคุณกิตติสิงหาปัตย์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ฝากส่งหัวใจสีส้มนะฮะรัวๆเป็นกำลังใจโอปอก็มาฟังดีเบตนะครับกับ เพื่อนๆหลายๆคนนะฮะแล้วก็วันนี้ได้มาติดตามภารกิจของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับสำหรับวันพรุ่งนี้วันที่สิบสองพฤษภาคมก็จะเป็นวันที่พรรคการเมืองหลากหลายพรรคนะครับได้มีการจัดการ ปราศัยใหญ่กันหลังนะช่วงโค้งสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับสิบสองพฤษภาคมสำหรับพรรคก้าวไกลก็จะมีการจัดปราศัยที่สนาม ไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับเขตดินแดงซึ่งเบื้องต้นก็จะมีนะครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลปราศัยอย่างแน่นอนซึ่งในวันนี้คาราวานของพรรคก้าวไกลก็เรียกว่า นะครับได้ดำเนินการมาถึง ส่วนกลางนะครับภาคกลางแล้วเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นแล้วในวันพรุ่งนี้ก็จะไปปราศัยใหญ่กันตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับประตูเปิด สิบหกนาฬิกาที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงเขตดินแดงเพื่อนๆแฟนคลับพรรคก้าวไกลก็สามารถที่จะให้ กำลังใจนะครับกับพรรคก้าวไกลได้แล้วก็วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับก็ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะครับที่คูหาของท่านตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับในวันนี้การดีเบตของคุณสรยุทธ์นะครับแล้วก็การดีเบตของช่องสามนั้นก็ถือว่าได้มีการถามจุดยืน นะครับต่างๆของทางทุกพรรคการเมืองแล้วก็การป้องกัน การรัฐประหารนะครับคุณพิธาก็บอกว่า ถ้าเกิดการรัฐประหารคุณพิธาก็จะอยู่เคียงข้างประชาชนแล้วก็ได้มีการดำเนินการนะฮะในส่วนของการ ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของนโยบายของพรรคก้าวไกลที่นำเสนอว่าการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตรวมถึงย้ำจุดยืนในเรื่องของการจับมือนะครับการไม่จับมือกับสองลุงก็คือ เน้นย้ำมอตโต้นะมีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงรวมทั้งนะครับในเรื่องราวของการดำเนินการเกี่ยวกับการจับมือกับพรรคเพื่อไทยนะครับถ้านโยบายตรงกันนะครับก็คุณพิธาก็ระบุว่าเอาประชาชนเป็นที่ตั้งนะครับนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่ห้างสยามพารากอนนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะขออนุญาตเดินทางไปศาลอาญารัชดาต่อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดสดให้กับสำนักข่าวราษฎรครับพรุ่งนี้โอปอก็จะแบ่งทีมสองทีมนะทีมแรกนะครับไปอีกหนึ่งพรรคการเมืองทีมที่สองก็มาอีกหนึ่งพรรคการเมืองนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม